กลับมาออกกำลังกายทวงคืนความฟิตวันที่ 3 วันนี้ทำอะไรบ้างไปดูกันเลย ในมื้อเช้าเนี่ยผมจะนำเนื้อสัตว์ที่ผมเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก่อน แล้วก็ผักส่วนหนึ่งตั้งน้ำทิ้งไว้ให้เดือด และในระหว่างที่รอน้ำเดือดเนี่ยผมจะออกกำลังกายในเซต warm ของผมเอง เพื่อเรียกร่างกายให้ตื่นและพร้อมใช้ชีวิต จะเน้น cardio ซะส่วนใหญ่เพื่อให้ร่างกายและระบบหายใจเตรียมพร้อมทำงานสำหรับเช้าวันใหม่ ยืดเส้นยืดสายให้ครบทุกส่วน การออกกำลังกายให้ครบทุกส่วน เป็นการกระตุ้นระบบหายใจด้วยการ cardio หรือการ bodyweight เล็กน้อยเพื่อเป็นการย้ำเตือนตัวเองว่าวันนี้เราพร้อมใช้ชีวิตแล้วเอาล่ะเสร็จทั้งหมดนี้แล้วน้ำก็เดือดพอดีเช้าวันนี้ผมจะเลือกเป็นหมูกับไก่และนี่คือร่างกายของผมในวันที่ 3 ก็ยังไม่ได้มีพัฒนาการเท่าไหร่เสร็จแล้วเราก็ไปต้มผักกันต่อเลยเอาล่ะนี่มื้อเช้าหน้าต่างผมก็จะประมาณนี้ในมื้อเช้าของวันนี้เนี่ยจะยังไม่มีแป้งผมจะกินเป็นเนื้อสัตว์กับผักเท่านั้นพอเพื่อไม่ให้น้ำตาลพุ่งสูงเพราะผมรู้สึกว่ามันจะทำให้อารมณ์ผมไม่นิ่งสวิงแกว่งไปตลอดทั้งวันมื้อเช้าผมเลยจะตัดไปก่อนที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องทำตามผมทั้งหมดก็ได้นะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยเอาล่ะมื้อเที่ยงจะมาเริ่มกินคาร์โบไฮเดรตในมื้อเพราะพลังงานที่เติมเข้าไปในมื้อเที่ยงเนี่ยจะเอาไปใช้ในตอนออกกำลังกายผมเลยจะทานแป้งหนักเป็นพิเศษจะเลือกเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนด้วยผสมกันไปเลยที่ผมเลือกกินอาหาร clean เนี่ยไม่ใช่อะไรนะผมว่ามันทำง่ายแค่มาทำให้มันสุกพอไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยแล้วกินเข้าไปงั้นแหละเพราะผมต้องการฟื้นฟูร่างกายเพราะว่าถ้าพลังงานสะอาดเครื่องยนต์จะไม่สะอาดได้ยังไงอาหารก็เช่นกันร่างกายเราก็เช่นกันปัจจัยที่ทำให้ร่างกายฟื้นฟูเร็วย่อมมาจากอาหารที่สะอาดผมเลยเลือกที่จะกินอาหาร clean เพื่อประสิทธิภาพในการฟื้นฟูร่างกายที่ดีมากขึ้นมื้อเที่ยงก็จะประมาณนี้เลยและตอนเย็นของการออกกำลังกายเนี่ยผมจะเน้นไปที่การ bodyweight ทำไมผมถึงเลือกที่จะ bodyweight ก่อนไม่ไป weight เลยเพราะผมก็อยากเช็คร่างกายว่าผมพร้อมไหมผมก็จะหักโหมเกินไปกลัวว่าจะบาดเจ็บปอดผมอาจจะรับไม่ไหวอาจจะเกิดอาการปอดรั่วลมรั่วในช่องปอดได้ซึ่งมันไม่คุ้มกันเลยและทั้งหมดที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ออกกำลังกายอย่างเดียวแต่ยังรวมไปถึงการสร้างนิสัยใหม่ที่ทำได้ทุกวันมันจะเป็นการกินการออกกำลังกายให้ได้ทุกวันจะเกิดวินัยได้มันก็จะเกิดจากการทำซ้ำทุกวันทุกวันอย่างสม่ำเสมอนี่ก็คือวันที่ 3 คลิปหน้าจะเป็นไงติดตามต่อได้ในวันที่ 4